ครับสวัสดีครับวันนี้ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะ มาเล่นบีบีกันกันนะครับลองยิงเป้านะครับผมเป้าก็จะมีเรียงตามนั่นเลยครับ ซึ่งระยะ ผมจะยิงก็สักประมาณ6 เมตรนะฮะ ก็เรามาลองดูครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองยืนแล้วก็นั่ง แล้วก็เดินนะแล้วก็นอนนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เป้าระหว่างท่ายืนท่านั่ง ท่านอนท่าเดินมันจะ แม่น มากกว่ากันไหมนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองติดตามกันดูนะครับ โอเคนะครับแม็กเราโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พร้อมลุยครับไปดูกัน ก็บรรยากาศมันเป็นช่วงเย็นนะใส่แว่นแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นนะมืด <laughs> เดี๋ยวลองไปดูนะ มันนะครับ ก็ ผมจะยิงเป้าแรกก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับยิงไปหมดแม็กเลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ตรงไหม นี่นะครับถ้ายืน ก็ เข้าเป้าเหมือนจะเข้าเป้าเป้านึงนะฮะตรงนี้นะ จุดมืดๆมองไม่เห็นครับ แล้วก็นี่ครับขอบ ก็ถือว่า โอเคนะกระจายกระจายหน่อยนะครับจะอยู่รอบนอกซะมากกว่านะครับผม9 3 ดอก ในวง1 ดอกนะครับ แล้วก็รอบๆเดี๋ยวเราลองนั่งกันดูนะครับว่านั่งจะเป็นยังไง กล้องอาจจะจับไม่เห็นนะ ผมจะลองนั่งดูตรงข้างหน้าเนี่ย อันนี้นะครับท่านั่ง ดูเหมือนตรงเป้านี่จะเยอะใหญ่ขึ้นนะครับ จะโดนช่วงศูนย์นี้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็9นี้น่าจะจุดเดิมนะครับ เพิ่มตรงนี้ครับ ระหว่างช่วงที่7นะครับ เยอะไปนะครับ ก็ถือว่ารอบนอกอยู่นะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะ ยืนน่าจะดีกว่านะ สำหรับบีบีกัน ถ้าเรา เน้นเรื่องความแม่นยำนะครับสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปนอนดูครับ เอาให้ครบแล้ว ยืนเดินนั่งนอน ก็เดี๋ยวผมจะลอง นอนตรงนี้ไปเลยนะครับ นอนข้างล่างไปเลย มองไม่เห็นนะเนี่ย โอเคครับมันนอนจะ work กว่าวะ ลองดูครับ เอฟครับผม ก็นอนดู ปวดศอกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ครับ ดูมันว่าตรงแผลนี่จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะ ผมบอกถึงว่าท่านั่งกับท่านอนนี้ ก็ รอบนอกส่วนใหญ่นะครับ ถ้ายืนมันจะเสมอระดับ สายตานะครับ ผมว่าจะตรงมากกว่า นอนกับนั่งนี่ผมว่านั่งก็ยังจะน่าจะโอเคกว่านะ ลักษณะนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองเดินกันครับ เดินเหมือนจอห์นวิก เอาให้มันครบนะครับ จะเดินผมจะเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะยิงครับ จะดูว่าจะ work ไหมนะ เอาให้ครบแบบยืนเดินนั่งนอน ไปดูกัน ปืนค่อนข้างแรงนะ แต่ระหว่างเดินนี่โอ้โหเล็งเป้ายากมากบอกเลย เนี่ยจุดน่าจะอยู่จากช่วงนี้มากกว่า เลยไปข้างบน ไม่ค่อยโดนเป้าเท่าไหร่ครับ ตรงกลางนี่ยังว่างอยู่เลย ยืนได้แม่นสุดครับ เดี๋ยวเรามาลองยืนดูสุดท้ายกันดูนะว่า ผมว่ายืนนี่น่าจะโอเคสุดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองยืนดูอันนี้จะลองตั้งใจยิงดูนะครับ ว่าถ้าตั้งใจยิงมันจะนิ่งสักแค่ไหน หมดแม็กครับไปดูยิงเอามันไปนะ โอ้โหดูประสิทธิภาพครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ โบไปเลย ตรงนี้โบไปเลย แสดงว่าเรายิงเข้าเป้าเยอะมากกว่าครับ ช่วงตรงนี้ครับแล้วก็อีกที่นึงช่วงตรงนี้ เป๊ะเลยนะครับ ก็การยืนระดับผมว่ามันได้ เข้าเป้ามากกว่านะครับผมว่าการยืนน่าจะแม่นที่สุดสำหรับผมนะครับ สำหรับเพื่อนๆเป็นยังไงก็ลองไปดูนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ลองดูนะครับเพื่อนๆว่ามัน แม่นยังไงมากกว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่าสำหรับผมว่าการยืนก็โอเคครับ ถือว่าแม่นมากเลย แต่ว่าบีบีกันก็ ต้องเดินซิกแซกมันต้องมีสเต็ปนะครับก็ค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ